สวัสดีครับโกดังอัพเดท สเตชั่น เราจะมารีวิวกระสอบงาน Diamond USA นะครับ อันนี้เป็นรายการกางเกงชายนะฮะกางเกงขายาวชายผ้าคอตตอนนะครับ ก็รหัสจะเป็น D สองสามสอง เดี๋ยวลองรับชมดูนะครับ ที่ผ้าคอตตอนนี่บางทีเราก็เรียกกันว่าผ้าเวสต์พอยต์นะฮะ มันอันเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวต้องยืนไกลหน่อยเพราะไม่งั้นเก็บความยาวได้ไม่หมดนะครับ เกงผู้ชายก็โดยธรรมชาติสีมันก็จะมาเป็นแนว earth tone นะฮะ พวกสีไอ้สีครีม สีเทาน้ำตาลอ่อนพวกนี้นะ แล้วก็สีกรมท่าสีดำนะฮะ เข้มๆนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ครับ เทาดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไซส์ก็โดยหลักการพวกนี้คละไซส์นะครับ ก็มาเป็น เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล นะฮะ คละกันนะครับ ทีนี้ก็บางส่วนก็อาจจะมีอย่างนี้ครับ ติดติดมาเรื่องงานป้ายไม่ใช่หยิบอันนี้ขึ้นนะ อันนี้นะ
อ่านี่เหรอ
อ่าเออนี่แม่มาหยิบตัวแรกออก เออ ไม่วางไปเลยวางไปเลยวางมันซ้อนกันหลายตัว เนี่ยก็จะมีพวกงานป้ายติดมาด้วยนะครับทีก็ก็มีตัดสต็อกมา ทรงก็ส่วนใหญ่เป็นทรงกระบอกนะครับ งานจะเป็นทรงกระบอก
ก็มีทั้งมีจีบและไม่มีจีบปนกัน เนี่ย
คือเนื้อหาไอ้เจ้ากางเกงแนวเวสต์พอยต์หรือว่าผ้าคอตตอนชายนี่ก็ส่วนใหญ่ใส่ทำงานนะครับ หลักๆแล้วก็ใส่ลำลองได้นะฮะ บางสีนี่เอาไว้ใส่ลำลองได้ แต่พวกนี้คือถ้าเวลาขายยังไงต้องรีดนะฮะ ถ้าไม่รีดก็อย่างเงี้ยมันจะดูไม่ได้ราคานะ ยับยู่เลย ถ้าถ้าพูดถึงรีดซะมันก็จะดูมีราคากว่านะครับ ส่วนเรื่องแบรนด์มันก็คละนะครับ พวกนี้มันก็มาหลากหลากหลายแบรนด์นะครับ ผมจะไม่มีโอกาสได้ซูมนะฮะ ทีนี้ก็เอ่อถ้าได้ไปก็ลองไปคัดแยกดูนะครับ ทีนี้ฝากเวลาท่านดูข้อมูลทางด้านของวิดีโอรีวิวนะครับ ถ้าจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเช่นเรื่องของ เว็บไซต์โกดังเบอร์โทรติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี แฟนเพจ Facebook นะครับท่านเรียกดูได้จากเมนูที่จะอยู่ด้านใต้วิดีโอมุมขวาล่างนะ มันก็จะมีอย่างเช่นในมือถือเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมหัวทิ่มสีเทาดำนะครับเราลองกดไอ้เจ้าสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาพอกดปั๊บมันก็จะมีตัวหนังสือเยอะๆขึ้นมานะฮะก็จะมีข้อมูลเว็บไซต์โกดัง ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ขีดกลาง สเตชั่น ดอท คอม เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็จะมีไว้นะครับแล้วก็เรื่องของ Facebook ทีนี้ท่านก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมในช่องทางเหล่านั้นได้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมรบกวนสอบถามมาที่ทาง ไลน์ ก็ได้ inbox ผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook ก็ได้หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์โกดังก็ได้นะครับมีอยู่หลายเบอร์ ใช้วิธีติดต่อประสานงานกันทางทางด้านนั้นนะครับส่วน inbox ทางหน้าช่อง YouTube เนี่ยผมจะไม่เน้นตอบอะไรมากเพราะว่าพื้นที่การตอบหรือการทำงานมันดูจะลำบากกว่าในเรื่องของทางด้าน Facebook นะครับก็พยายามแนะนำให้ท่านลองไป inbox สอบถามเพิ่มเติมทางหน้าเฟซเอานะครับจะดีกว่าหรือจะไลน์สอบถามก็ได้อย่างที่ว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีเรียกดูข้อมูลนะครับ สำหรับรีวิวกางเกงก็ตามนี้นะครับอย่างที่เห็นนะฮะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับกางเกงผู้ชายนะครับแบบมันก็เรียกง่ายว่าตายตัวจะไม่เหมือนของผู้หญิงนะผู้หญิงเขาจะดูหวือหวากว่าผู้ชายก็ได้อย่างนี้ครับแบบเรียบๆนะครับอันนี้ถ้าถ้าใครจะขายกางเกงใส่ทำงานก็ลองดูรายการนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับก็ฝากท่านกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจ Facebook เวลามีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะไปขึ้นที่เฟซท่านด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมดูสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ